ตัวละครใหม่นะครับผมอันนี้ก็ไม่เชิงว่าใหม่แล้วนะครับผมเปิดขายแล้ววันนี้นะครับ เอาทำไมมา ทำไมมันมาหน้านี้ ล็อกสตาร์โลกซาตาน กดครั้งละ ยี่สิบ เพชรเพื่อลุ้นรับชุดตัวนี้นะครับผมแล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นนะครับแล้วก็ล่าท้าฝันนะครับผมชุดตัวผู้หญิงที่ผมต้องการมากที่สุดก็มาแล้วนะครับผมเอาเลือกอันที่ถูกที่สุดนะครับผมเพราะว่าผมจะเอา ชุดตัวนี้นะครับ ขอเลือกที่ถูกที่สุดแล้วกันนะครับ เลือกซื้อไอเทมนะครับผมยืนยันแล้วก็ซื้อตัวนี้นะครับผม ก็ได้มาแล้วนะครับ ตี จริงๆว่าผมจะเอาชุดสีขาวนะครับผมแต่ว่าชุดพวกนี้ผมมีแล้วก็เปลืองนะครับสายฟรีไม่ควรพลาดกิจกรรมศึกนี้ต้องรอดสองอยู่รอดครบสิบนาทีรับบัตรเพชรพิเศษบูย่าครั้งแรกของวันรับเสื้อนี้ถาวรไปเลย แมทเสื้อมงคลทำภารกิจใส่ชุดตามวันตามเวลารับของฟรีทันทีสายฟรีห้ามพลาดโอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมี ชุดใหม่ที่เข้ามานะผมมันเป็นเซตเลยนะครับผมมีรถกระบะไอ้มีไม่ใช่รถกระบะนะเป็นรถสปอร์ตนะผมก็เป็นชุดนะครับผมจะเป็นโทนของสีฟ้าๆนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไง โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมภาพอาจจะ ไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับผมนี่เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าในส่วนของเซตพวกนี้จะเป็นยังไงนะครับผมนี่เลยขอบคุณ ไฟดาต้าด้วยนะครับ นี่เลยนะครับผมชุดผู้หญิงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงก็จะเป็นออกแนวฟ้าๆนะครับผมเป็นแนว street หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ดิผมไม่ค่อยรู้จักแฟชั่นเสื้ออะไรขนาดนี้หรอกนะครับผมนี่เลยก็ชุดเป็นคลุมนะครับค่อนข้างที่จะสวยเลยนะนี่ผมชอบมากเลยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เห็นไหมสวยมากเลยนะสวยอยู่นะครับถ้าเป็นผ้าคลุมแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นกางเกงกางเกงนี่ค่อนข้างที่จะธรรมดานะครับผม อ่าแล้วก็เป็นรองเท้านะครับผมรองเท้าก็แนวอนาคตนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เป็นแว่นตานะครับผมแว่นตานี้ก็เหมือนของแจกฟรีเลยนะโอ้โหแต่ทรงผมนี่ก็ค่อนข้างที่จะสวยนะ เออแนวสีทองแล้วก็ปัดเป๋ข้างหนึ่งนะครับ แล้วมีประมาณนี้นะครับ แล้วมาดูส่วนของตัวผู้ชายกันดีกว่า ในส่วนของตัวผู้ชายนะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็ออกจะแนวเหมือนกันเลยนะครับผมแนวคล้ายๆกันก็เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เสื้อสีฟ้าเหมือน Elite Pass ซีซั่นที่แล้วเลยนะที่มันเป็นสีแดงนะครับเหมือนอยู่นะ นี่รองเท้าก็ธรรมดามากๆเลยนะครับ แล้วก็หูฟังเอามาทำไมเนี่ยมันคือไหมเนี่ย <laughs> โคตรไม่คือเลยแล้วก็ทรงผม <laughs> โอ้ทรงผมอะไรวะเนี่ย ปัญญาอ่อนมากเลยแต่ก็สวยอยู่นะเท่อยู่นะจ้าบอยู่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นรถสปอร์ตแล้วผมเสียดายที่มันไม่มีรูปให้ดูนะครับได้ไม่มีไม่มีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ปุ๊บเห็นไหมนี่ก็เป็นรถสปอร์ตนะครับผมสีฟ้าของเซตนี้เลยนะผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับผมเป็นสเก็ตบอร์ดนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ